สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมา เมนูผัดถั่วงอกเด้อจ้าเด้อนี่ทอดเต้าหู้ก่อน สับให้สุก สับสุกแล้วเราก็ใส่ เต้าหู้เหลืองว่าหั่นเราทอดไปน่ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ผัดถั่วงอก ทอดเต้าหู้เหลืองก่อนเลยจ้ะ แล้วตักขึ้นพักไว้ เฮาก็มา อ่า เอากระเทียมลงไปผัดกับหมูสับจ้ะ พอหมูสุกย่างสุกเฮาก็ ลงมือปรุงกันเลยจ้ะ ซีอิ๊วขาว ช้อนหนึ่ง น้ำมันหอยกับช้อนหนึ่งกันจ้ะ รสดีน้อยหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ใส่บัก ถั่วงอก เติมน้ำน้อยหนึ่ง ใส่ต้นหอมลงไปจ้ะ แค่นี้ก็เสร็จปิดเตาแก๊สได้เลย เดี๋ยวเราซิมเบิ่งกันเนาะ อืม แซ่บเลยพี่น้องพอดีเลย แซ่บแซ่บ มาเอามาเบิ่งตอนตักขึ้นค่ะบัดนี้ ผัดถั่วงอก เฮาก็เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องนี่ น่ากินบ่จ้ะ ผัดถั่วงอก น่ากินบ่ มาพี่น้องมากินนำกัน อ่าส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชม ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้คุณย่านำเด้อจ้ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป